สวัสดีค่ะ นุ้ยชื่อมุก บ้านอยู่ติดเล ตั้งแต่เอียดเอียด นุ้ยก็โตมากับทะเลนี่แหละ ทะเลของนุ้ยหาไม้สไลเดอร์ หาไม้โรงแรม แต่มันมีปลา มีปู มีชีวิต แล้วมันกาเป็นบ้าน ทุกหัวเช้าก่อนไปโรงเรียน นุ้ยก็ช่วยแม่เอาเรือลงเพื่อไปหาปูหาปลา บางวันถ้านุ้ยอยู่ทันเรือเข้าก็จะมาช่วยแยกปลาที่ที่บ้านหนูหามาได้แบบบ้านๆ โดยใช้แหใช้เบ็ดใช้อวนมือ เพื่อนำไปขายที่แพ ปลาลังเขียว ปลาหางแข็ง ปลาลัง หมึกสาย หมึกกล้วย ปูม้า ปูคลั่ง กุ้งตาแฉะ สัตว์ทะเลพวกนี้อยู่กับหนูมาตั้งแต่จำความได้เลย บางครั้งพ่อไปออกทะเลมาเจอปูม้าที่เป็นไข่ก็จะนำมาฝากที่ธนาคารปู เพื่อที่จะขยายพันธุ์ อนุรักษ์ไม่ให้ทรัพยากรในทะเลหมดไป
ครับผมเนี่ย ปูจะทำกันควักจะมีห้าลักษณะครับ มีสีเหลือง สีส้มสีน้ำตาลสีเทาอะไรสีดำครับ สีเหลืองจะกันควักประมาณ9 ถึง 7 วัน สีส้มประมาณ7 ถึง 5 วันครับถึงสีน้ำตาลประมาณ5 ถึง วัน สีเทาก็ประมาณ1-2 วันถ้าสีดำคือประมาณ1 วันก็ ออกเป็นลูกเสือเป็นปู ระยะเลยครับ แล้วก็มีอุปกรณ์ก็เนี่ยครับมีออกซิเจนมาช่วย นี่ครับเราจะใช้
บางวันเหนื่อยๆหนูก็มานั่งฟังเสียงคลื่นตรงนี้แหละ มันสบายใจเหมือนทะเลคุยกับเรา แต่พักหลังๆนุ้ยเริ่มเห็นทุกอย่างในทะเลเปลี่ยนไป ปลาก็น้อยลง น้ำก็ไม่ใส บางทีพ่อบอกว่าลอยอวนไม่ได้ปลาเลย มีแต่ขยะที่ขึ้นมา ตอนแรกนุ้ยก็คิดว่าทะเลจะอยู่แบบนี้ตลอดไป แต่เปล่าเลย นุ้ยเลยเริ่มจากสิ่งเล็กๆ เริ่มจากเก็บขยะแถวบ้าน สอนเพื่อนเรื่องการอนุรักษ์ทะเล แล้วก็เล่าให้ฟังว่าอ่าวไทยสำคัญแค่ไหนกับชีวิตของคนในชุมชน อ่าวไทยมีสัตว์น้ำกว่า 300 ชนิด ขยะทะเลกว่า 50% เป็นพลาสติก อ่าวไทยไม่ได้เลี้ยงแค่คนในชุมชน แต่อ่าวไทยเลี้ยงคนมากกว่า 1 ล้านชีวิต สำหรับนุ้ยอ่าวไทยคือชีวิต มันไม่ใช่แค่ทะเล แต่คือบ้านของพวกเรา แล้วเรื่องราวของทะเลจะยังคงอยู่ ถ้าพวกเราช่วยกันอนุรักษ์และฟังทะเลอยู่ด้วยหัวใจ
ชีวิตนี้อยู่กับทะเลตั้งแต่เล็ก ตั้งนั้นเลยครับตั้งชีวิตเลยตั้งแต่เด็กเลยครับเพราะว่าพ่อแม่เป็นยึดอาชีพนี้มา ครับผมก็สานต่ออาชีพนี้มาเรื่อยๆ ทะเลคือคำพันเมืองกับธนาคารนะครับเมื่อธนาคารมันก็มอแกงพอเราจะ หารายได้มาจากทะเลครับรายได้ก็เราจะมาหมุน ประมาณสัก 80% อยู่กับทะเล ก็แตกต่างกันเยอะมากเมื่อก่อนครับ มันคนละเรื่องเลยเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนสมัยก่อนทะเลนี่อย่าเยอะว่าตอนนี้เราเมื่อก่อนเรือจะน้อย กับผมจะมีการรักมีการว่าการสร้างบ้านปลาไว้เผื่อท่านน้ำอยู่คือรถมาทะเลคือว่ามีการพอปูมา แค่นอกกระดองเราจะทำการเอามากับทำการควักจะมีทุนการควักครับ เราได้ผม ออกเป็นสัตว์อ่อนเป็นสุยอะไรก็เราปล่อยสู่ธรรมชาติ มีเยอะทั้งว่าจะเป็นตุ๊กพลาสติกครับเพราะว่ามันจะมาแถวลำคลองเล็บนี่ครับมันมาจากมันไล่แล้วเพราะว่าน้ำมันรุ่มครับ จากเต่าเนี่ยมันจะกินเข้าไปเต่า มีการตายว่าไล่ตัวเลยเพราะว่ามันจะกินพลาสติกมันถือว่าเป็นแมงกะพรุนเป็นอาหารของเขานะครับมันจะมีการเตะขึ้นมา ควักตัวไม่ก็ช่วยกันดูแลหลักๆก็ห่วงใยห่วงเห็นทะเลครับทะเลมันต้องกู ธรรมชาติอยู่เลย ควักว่าเนี่ยเอาข้าเนี่ยตุ่มทะเลครับออกจากหญ้าทะเลขึ้นไม่ได้ <laughs> ครับผม